ณตอนกลางคืนที่พวกคุณไปดูคอนกันอะ
อืมจริง
Official ประกาศสิ่งนี้ขึ้นมาเลยเว้ย ก็คือ แอนิเมชันใหม่ที่จะฉายใน Netflix ปีหน้า
อืม
คือนี้
อีกไม่กี่เดือนเอง
โชคังุยะฮิเมะ
บอกว่าปีหน้า22มกราก็ฉายแล้ว
โชคังุยะฮิเมะเนี่ยเป็นแอนิเมชัน The Movie นะครับ
อืม
กำหนดฉายใน Netflix เนี่ยก็เมื่อกี้ที่พี่จินพูดก็คือ 22 มกราคมนะแต่เฉพาะทาง
อืม อืม
Netflix นะไม่ได้ฉายโรงภาพยนตร์หรือไม่รู้อาจจะมีเซอร์ไพรส์ฉายโรงภาพยนตร์ในญี่ปุ่นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ
อืม เป็นไปได้
อ่ะและสิ่งนี้ เกี่ยวอะไรที่ต้องเอามาเอ่ยถึง
อืม
ถ้าใครดู trailer นะ คุณจะได้ยินเสียงสิ่งนั้นออกมาก็คือ
<laughs>
เพลง World is Mine
World is Mine
นะอ่ะเดี๋ยวผมขอ เปิดดูรูปบางส่วนนะคืองี้
อ่า
จริงๆในตอนนี้ในช่อง Netflix Netflix ใน YouTube นะครับแล้วก็
อืมทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นทั้งฝรั่ง
ใช่ล้วนลงโฆษณาเรื่องนี้แบบว่าทั้งแบบ
อืมเป็น trailer ละ
trailer เวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ trailer ภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมาหมดเลยนะ คือคำโปรยเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น อะไรนะ นิทานเก่าแก่ของญี่ปุ่นที่ถูกนำมาเล่าในโลก
อืม
virtual ประมาณนั้น
อืม
แล้วตามพล็อตเรื่องเนี่ยมันประมาณว่า มันคือแบบโลก virtual VR chat ประมาณอย่างนั้นอ่ะ ที่ใช้ชื่อว่าซึคุโยมิเป็นแบบว่า
<laughs> อืม
โลก virtual ที่ชื่อว่าซึคุโยมิแล้วก็ในโลกแห่งนั้น ก็จะมีแบบ ศิลปินดังที่มี set up ว่าแบบตัวเองเป็น AI อายุ 8,000 ปีแล้วเป็นแบบผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก คนนึงนะแล้วก็จะมีตัวละครอื่นๆที่แบบว่า มาเห็นสิ่งนี้แล้วเกิดอยากจะเป็นแบบอยากจะมี เป็นศิลปินดังในโลกแห่ง virtual นี้ด้วย
อืม
ซึ่งตอนนี้เขามีการเปิดตัวมา3ตัวละครหลักนะครับก็จะมีแบบนะอย่างตามชื่อเรื่องเลยก็คือคางุยะนะ
อืม
คางุยะเนี่ยเขาก็จะบอกเป็นเด็กสาวลึกลับจากดวงจันทร์ก็คือไม่รู้จะอิงตาม lore ของเจ้าหญิงคางุยะเบอร์ไหน แล้วในโลก virtual นี่คือยังไงหรือว่าเป็นแบบเด็กที่เบียวว่าตัวเองเป็นคางุยะหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
อืม
นะแล้วก็จะมีอีกตัวละครอื่นๆอีกอย่างเช่นอันนี้ชื่อว่า
สกายโยมิ อ่ะ
อันนี้อีกตัวหนึ่งก็คือจะมีสาวหูแมวหรือจิ้งจอกสาวจิ้งจอกเนี่ยชื่อว่าอิโรฮะนะครับก็
อืม
อันนี้ก็บอกเป็นสาวม.ปลายก็คือแบบเป็นสาวม.ปลายที่อายุ17ที่น่าจะมาเป็นแบบเหมือนเป็นมาเล่นโลก virtual นี้นะครับเนี่ยซากาโยริอิโรฮะนะ คนนี้อีกตัวละครหนึ่งนะแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งที่อยู่ใน trailer แล้วออกมาเป็นตัวเด่นเลยก็คือ คนนี้
กิมิยาจิโย
ซึกิมิยาจิโยะซึ่งพากย์เสียงโดยฮายามิซาโอริ
อายามิเซารินี่
นะ
ไม่รู้ยังอยู่ไหมตา นากาโตะอยู่นี่ว่ะ
เนี่ย
<laughs> ยังมีแผลบๆมา
แล้วก็เนี่ยตัวนี้ setup ของเขาก็จะบอกว่าเป็นแบบอะไรนะเป็น AI ผู้มีอายุ 8,000 ปีอยู่ในโลก virtual อะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นเหมือนศิลปินดังที่อยู่ในโลกนั้นนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้ว
อืม
story เขาจะ mash up ออกมายังไงแต่ตอนเนี้ยในตัว trailer โปรโมทเนี่ย มันมีเพลง World is Mine
อ่า
แล้ว มันเต็มไปด้วยชื่อศิลปิน Vocaloid
ที
เด่นๆ
อืม
Vocaloid P ตัว top เด่นๆมา กันมากหน้าหลายตามากนี่คือภาพที่ official ลงไว้นะครับตอนนี้เขาลงไว้6ชื่อเดี๋ยวนะผมขอย่อรูปนิดนึงเมื่อกี้มันบังแชท
อืม
อ่ะมี Honeywork นะครับผม
โอ้โห
40MP KC
อื้อหื
Life June Real Supercell Yui God
อ โอ้โห
Akora ผมต้องออกเสียง Akora ป่ะ ไม่แน่ใจนะ
เอาฟอร่า อืม
ตอนนี้อย่างน้อยมีชื่อ6คนนี้
อืมแค่สี่คนแรกก็อื้อหือ
เนี่ย
ก็อ้วกออกมาเป็นสี่รุ้งแล้วคุณ เอาไม่ต้องมีหกคนหรอกเอาสองสี่คนแรกเอาสองคนไหนมา
แค่
collabo กันก็ได้ก็อ้วกเป็นรุ้งแล้วอ่ะ
นั่นแหละ อุ้ยโทษ trailer มันลั่น ที่ผมว่าผมพอดีผมว่าจะแชร์ลิงก์ trailer มาให้ด้วยเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
อืม สุดๆอ่ะ
นี่ อ่ะถ้าคุณเป็นคืองี้นะประเด็นคือตอนเนี้ยแบบ มันเป็นหนึ่งใน Anime ที่ผมแบบเชื่อตั้งตารอแล้วน่ารู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นมาก เพราะว่า
อืม
อย่างแรกเลยก็คือนานๆทีเราจะได้เห็นแบบ Vocaloid P
มารวมตัวกันแบบนี้
มารวมกันอยู่ในโปรเจกต์ Anime เรื่องเดียว
ปกติต่างคนต่างมีโปรเจกต์ของตัวเองเนาะ
ใช่ใช่อย่างแบบจริงๆคุณฮันนี่เวิร์กเองเนี่ยเขา ผมคาดเดาได้ไม่ยากว่าที่แบบฮายามินมาเนี่ยผมว่าเพราะฮันนี่เวิร์กอยู่ในนั้นด้วยเพราะคุณฮายามินเขาร้องเพลงไอ้นี่ของฮันนี่เวิร์กไง คาวายกุเตะโกเมน
อืมอ๋อใช่ใช่แต่โอ้โหแต่ฮันนี่เวิร์คเขาล่อนักพากย์ไปครึ่งวงการได้บอกว่า
ก็ใช่แหละก็ใช่แหละแต่ก็แบบ
เอออืมอืม
คือเขาเคยทำงานกันมาก่อนแล้วก็เข้าใจว่าก็คงแบบ
อืม
นะมีส่วนร่วมในตรงนั้นแล้วก็ฮายามินก็มีบทบาทในตรงนี้นะครับแล้วก็
อืม
ในตัว teaser ที่เปิดมาเนี่ยก็คือเราจะเห็นภาพส่วนใหญ่จากในโลก virtual ที่อยู่ในเรื่องนะ ซึ่งก็ยังบอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันจะเป็น
อืม
scope แบบยังไงแต่ตอนเนี้ยผมนึกถึงพวกแบบ งานโฮโซดะมาโมรุอ่ะ อย่างแบบอะไรอ่ะ Summer War หรือ
เบลเหรอ
Bell สองเรื่องที่ผ่านมาที่มันเป็นโลก virtual ของเขาอ่ะ
นั่นน่ะสิแต่ประเด็นคืออย่างที่บอกอะของโฮโซดะเขาเป็นหนังไงแต่ว่าเรื่องเนี้ยมันมี Vocaloid พีมาเกี่ยวข้องแบบหกเจ็ดคนอย่างเงี้ย
อ่า
เราควรจะคาดหวังเนื้อเรื่องจริงเหรอมาจริง
มันก็
ผมว่าสไตล์แม่งมาก่อนแบบเห็นๆเลยอะ
ใช่ผมว่า ผมคาดหวัง musical ของมัน
เออนั่นใช่ผมก็คาดหวังมิวสิคอล
ความเป็น งาน musical ตรงนั้นน่ะน่าจะแบบ musical แล้วก็ performance ที่อยู่ในโชว์ของเรื่องอะไรเงี้ยมันน่าจะแบบ มันน่าจะตื่นตาตื่นใจนะ จนแบบ
ผู้กำกับเขาก็แบบว่าแนวแบบว่าเก่งเก่งแบบแนวมิวสิกวิดีโออ่ะแบบว่าเป็นผู้กำกับ top Anime แบบดังๆอ่ะจูจุสึไคเซ็นอย่างเงี้ยเชนซอแมนอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่เนี่ย
คือเขาเป็นผู้กำกับ OP นะเว้ยไม่ใช่ผู้กำกับ Anime เว้ยผู้กำกับ OP นะเว้ย
อืม
เออ
คุณยามาชิตะเซโกะนะครับผมเคยทำ OP จูจิสึไคเซ็นเชนซอแมน
อืม
OP นะกำกับ OP หมายถึง
อืม โคตรเท่อะจูสึไคเซ็นเป็น OP เท่โคตรๆอ่ะ
Anime ชันช่วงเพลงเปิดอ่ะ ใช่ แล้วก็เขาก็เคยทำ Anime อะไรนะเพนเพนกินไอ
เป็นไฮเวย์
เพนกินไฮเวย์นะประมาณอย่างนั้นซึ่งก็
อืม
เป็นงานที่เรื่องคือที่ผ่านๆมาเป็นงานขายสไตล์อืม
อืมอืม
ฉะนั้นเนี่ยจากผู้กำกับคนนี้เนี่ยเราเลยค่อนข้างมั่นใจได้ว่าสไตล์ stylish ของ scene ของช็อตต่างๆเนี่ย
อืม
มันน่าจะออกมาตื่นตาตื่นใจแล้วเราก็น่าจะได้
อืม ถ้าในเรื่องนี้ก็เป็นกำไร
ใช่เนื้อเรื่องดีแล้วคิดว่าชัวร์ๆเลยคือตอนเนี้ย Official ยังบอกว่ามีคิวทยอยประกาศอีกก็คือพวกแบบมิวสิกวิดีโอจะตามมาในตั้งแต่หลังกลางเดือนนี้
น้อยมาก อืม
ดังนั้นเนี่ยเราก็แบบ เราอาจจะได้ยินเพลง Vocaloid ที่เราชื่นชอบในอดีตเพราะตอนนี้เขาเปิด World is Mine มาแล้วแปลว่า
เออถ้าเกิดเขามาอย่างเงี้ยแปลว่าต้องเป็นเพลงแบบสัญลักษณ์อะเพลงแบบ symbol ของแต่ละคนน่ะต้องมาชัวร์
เออมันน่าจะต้อง
ขึ้นอยู่ว่าเขาจะเลือกเพลงอะไร
มีเพลงที่เราคุ้นเคยกันอยู่บ้างแล้วก็อาจจะมีเพลงใหม่ๆด้วยซึ่งก็ไม่แน่ใจรอดูรอดู
อืม เออแต่เพลงใหม่อาจจะเป็นแบบร่วมกันโอ้โหแต่ว่าหกคนถ้าเกิดมีเพลงใหม่หนึ่งคนเพลงเก่าหนึ่งคนก็12เพลงเลยนะครู
เออก็นั่นแหละครับนะ
เออแต่ก็เป็นไปได้เป็นไปได้พวกนี้เป็นเหนือเป็นอะไรนะเป็น
อืม
Vocaloid พีเหนือมนุษย์อ่ะ
อืม
มันเป็นระดับแบบสุดๆของข้าง บนสุดของพ่วงอาหารของ Vocaloid พีแล้วอ่ะ
เนาะอืม
อืม
ก็เนี่ยแหละแล้วก็ character design นะครับผมอย่างเช่นท่านที่เปิดตรงนี้เนี่ยก็เคยทำ Penguin Highway มาเหมือนกันแล้วก็ดีไซน์
อ๋อไปเอาทีมเดียวกันมา
แล้วก็ดีเป็นดีไซเนอร์ของ Vivid Red
วิวิดเนโอเปเรชันนะไอ้ผู้หญิงสามคนนะ
ใช่ใช่ใช่ที่เป็นแบบกางเกงสั้นๆอ่ะไอ้กางเกงสั้นๆอ่ะอันนั้นน่ะอันนั้นแหละนั่นแหละ
โอ้โห แก่เลยการ์ตูนแก่มาก
นะก็เป็น
แต่สวยภาพสวยมากภาพสวยมาก
character designer นะครับผม
อืม
อืม ซึ่งก็เลยแบบ ก็ถือว่า staff เองก็ดูน่าสนใจน่าสนใจระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ ที่จริงอ่ะที่เมื่อกี้ที่บอกว่าเราไม่ได้คาดหวังว่า story มันจะมีอะไรเพราะคือ
ใช่ใช่
ใน teaser แม่งมีฉากระเบิดด้วยซึ่งแบบว่าอะไรวะ อะไรวะมันจะมี action ไหมหรืออะไรไหมไม่รู้เหมือนกันนะ
แนวไอดอลอ่ะ
เนี่ย
ดูแนวแล้วจะเป็นแนวไอดอลแหละหมายถึงว่าตัวเนื้อเรื่องนะแต่ว่ายังเดาลำบากอยู่เพราะบอกอะไรมาน้อยมาก
อืม ใช่ใช่
แต่นักพากย์สามคนนี้คือแบบเน้นร้องเพลงจัดๆอ่ะ
อืม
นัตสึโยชิยูโกะเนี่ยคือโชว์บายล็อกเลย
อ่า
โอ้ซึ่งแบบโอ้โหจริงๆเป็นแฟรนไชส์เน้นเพลงมากๆของซาริโอ
นั่นสิเนาะ อืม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 
แต่นากาเสะอันนานี้จะเป็นมาแนวล็อกภาคมากกว่าไม่ค่อยเห็นแบบงานเพลงเด่นๆแต่สองในสามก็ตัดแล้วอ่ะคุณยูโกะกับคุณฮายามินนี่แบบ
อืม
ร้องเพลงแข็งสุดๆอืม
เนาะเออ ถ้าคางุยะนี่ทรงแกวมากเลยนะซึ่งแบบว่า
<laughs>
อ่ะก็น่าสนใจเลยแบบมันดูเป็นโปรเจกต์ที่เปิดตัวมาแล้วน่าสนใจมากอืม
อืมอืมอืมแล้วแป๊บเดียวเองไม่ต้องรอกันนานแป๊บเดียวเอง 22 มกราเออนั่นแหละผมว่าช่วงนี้เขาอัดโปรโมชั่น
นะ ใช่แล้วก็อีกไม่นานอีกไม่นาน
product ไอ้นะอัด trailer กันแบบหนักๆเน้นๆอ่ะ
อ่ะ จากในเว็บ Official เขานะเออเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้เว็บ Official ด้วย Official เขาเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมีการลงอะไรนะ
อืม
ลง โปรโมทเพลงในตามๆมานะในช่วงเนี่ยถัดๆไปเนี่ยจะมีเริ่มแบบทยอยลงโปรโมทเพลงเขาว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งก็เดี๋ยวรอดูว่ามันจะไปทางไหน
อืม อืม แน่นอนเพลงผมว่าเพลงก็คุ้นหูกันทุกคนแน่ๆ100%ถ้าเกิดเปิดมาเป็น
นะ อืม
Where is Mine นะ
เนาะแต่ถามว่าผมจะเสียดายอะไรกับโปรเจกต์นี้นะคือถ้ามันไม่ได้ฉายลงถ้ามันแบบลง
อืม อ่าฮะ
Netflix อย่างเดียวเนี่ยคือผมมีความรู้สึกว่าหนังแบบเนี้ย ถ้ามันฉายลงนะแม่งจะต้องมีรอบที่เรียกว่า ONJOA หรือคือรอบที่คุณสามารถส่งเสียงเชียร์และโบกแท่งไฟได้
อืม อืม
ถ้าเป็นหนังแบบเนี้ยมันจะต้องมีปกตินะถ้ามาฉายลงแล้วเนี่ยมันจะต้อง มีรอบแบบนั้นซึ่งพอมันลง Netflix เนี่ยมันก็เลยจะไม่มีรอบแบบนั้นไง แต่ถามว่ารอบแบบนั้น
อืมก็ต้องรอดูอยู่อืม
คุณจะรู้สึกยังไงผมเคยไปรอบ
อืม
ONJOA หรือรอบที่สามารถส่งเสียงเชียร์โบกแท่งไฟได้แล้วในหนังโปเซไก
แต่นั่นนะไอ้โปรเจกต์ไทยๆเออ
โอ้แล้วมันมันมาก
เออไม่แปลกหรอกมันต้องมันถูกวะ
มันสนุกมาก คือนอกจากแค่เรื่องที่แบบช่วงที่มันร้องเพลงในที่เป็น musical ในหนังโปเซไกแล้วทุกคนจะโบกแท่งไฟแล้วส่งแล้ว call ตามกันได้เนี่ย มันคือด้วยความที่ว่ามันเป็นรอบที่สามารถส่งเสียงเชียร์ได้หรือส่งเสียงในระหว่างที่หนังฉายได้คุณเอ้ยมันเหมือนเวลาคุณดู reaction หนังอ่ะดูช่องแบบ
อืม
reaction หนังอ่ะแล้วทุกคนแบบว่ามันจะเหมือนแบบบางคนดูไปตบมุกไปอ่ะ
อุ้ย ขอโทษครับต่อ
บางคนดูไปตบมุกไปในหนังอะไรเงี้ยซึ่งมันแบบมัน enjoy มากในการแบบประสบการณ์ในการดูมันบันเทิงเออคือถ้าใครเคยดูหนังโรงในญี่ปุ่นเนี่ยจะทราบว่าคนญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยมี
อืม
reaction กับหนังนะ หมายถึงแบบว่า
อ๋อ
แบบ ถ้ามุกตลกบางทีก็จะไม่ขำ เออหรือแบบว่า
อืม
อย่างอะไรนะฉากสมมุติแบบ Avenger Endgame อ่ะสมมติ Avenger Endgame อ่ะฉากแบบ On Your Left แล้วแบบทุกคนแม่งแบบเปิดแกนวาร์ปมาแล้วคนลงในหนังไทยลงหนังในไทยอ่ะตบมือกันอะไรเงี้ยในญี่ปุ่นเขาจะเงียบๆกันเว้ย
แบบมุกตลกก็จะไม่หัวเราะกันอะไรอย่างนี้เหรอ
ไม่ค่อยหัวเราะกันจะมีหือๆเบาๆอะไรเงี้ยจะไม่ขำกันทั้งโรงง่ายๆเท่าไหร่
อืม
แต่ว่ารอบที่ส่งเสียงเชียร์ได้เนี่ยในโรงหนังญี่ปุ่นน่ะทุกคนถ้าขำก็คือจะขำกันอย่างเต็มที่
อืม
มันเลยหายาก ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยแบบจะมีความเสียดายนิดหน่อยถ้าหนังเรื่องนี้จะไม่ได้ฉายในโรงจะฉายแต่ใน Netflix คือถ้าฉายในโรงมันน่าจะมีแบบรอบแบบนั้นอ่ะค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะมีรอบแบบนั้นนะแต่ก็
อืม
ไม่รู้แหละยังไงนะ
รอดูรอดูรอดู อาจจะนั่นป่าฉายก่อนลง Netflix 1 วันอะไรเงี้ยแล้วหลังลง Netflix สักเดือน2 เดือนมีรอบเชียร์อะไรอย่างเงี้ยรอดู
ไม่รู้เหมือนกันนะ
มันขึ้นอยู่กับตัวงานด้วยแหละถ้างานมันเทพมากก็คงได้ดูในโรงหนังแหละ
ใช่ใช่นะครับ
อืม
อ่ะก็เป็นประมาณนี้สำหรับ Anime ที่เอามาแนะนำนะครับก็ แน่นอนผมมกราคมผม
อืม
มี Account Netflix อยู่แล้วผมดูแน่นอนรีวิวแน่นอนนะครับแต่ว่า
ถ้าหนังดีนี่รีวิวฉ่ำๆถ้าหนังไม่ดีเราจะลืมมันไป
ก็ไม่ก็คงรีวิวแต่ว่าก็คงแบบพูดถึงในแง่ที่มันอ่ะจุดที่มันดีจุดที่มันนั่นแหละก็ถ้าใครได้ติดตามมาเวลาผมรีวิวหนังผมก็พูดทุกอย่างอยู่แล้วถูกป่ะแบบอะไรที่ไม่ชอบผมก็พูดถึงอะไรประมาณนั้น
เออ อืม อืม
แม้แต่หนังที่แบบผมดูมาแล้วเฉยๆเฉยๆผมก็ยังพูดถึงอะไรเงี้ยแต่นอกเรื่อง
อ่ะ โหเบลนี่เราจัดหนักเลย
อีกอย่างหนึ่งผมลืมเปิดไป Netflix ไทยเขาลงชื่อไทยด้วยแต่แบบเป็นชื่อไทยที่ไม่ค่อยเหมือนชื่อไทยเท่าไหร่
ว่า อ่ะฮะคือ
เจ้าหญิงกระบอกไม้ไผ่ในโลกเมตาเวิร์ส ซึ่งแบบ <laughs> นี่ชื่อเรื่องเหรอ
ตรงตัวอาจจะนั่นมั้งอาจจะพอใกล้ๆแล้วมันเลยต้อง2-3 เดือนเปลี่ยนชื่อได้มั้ง เพราะ Netflix ก็เคยเปลี่ยนชื่อนะ
นะ เออคือจะแบบ
อืม
อะไรนะเจ้าหญิงคางุยะ โลกเมตาเวิร์สอะไรอย่างนี้มันก็ไม่รู้เหมือนกันแบบเจ้าหญิงกระบอกไม้ไผ่ในโลกเมตาเวิร์ส
ไม่รู้ คนแปลเขานั่นเออขึ้นอยู่กับคนที่แปลไทยเขาส่งชื่อยังไงด้วยอ่ะอืม
แต่คือโลโก้มันมาพร้อมแล้วอ่ะก็เลยแบบ
โอ้ถ้าโลโก้มาพร้อมก็จบแล้วล่ะ
สงสัย เนี่ยดูดิที่ผมเปิดอยู่เนี่ยโลโก้มันพร้อมแล้วไง้
โอ เรียบร้อยเอ้ยแต่ไอ้โลโก้แค่นี้มันยังไม่ยากมั้งแก้ไม่ยากมั้งเดี๋ยวดูอีกทีแล้วกัน
นะ แต่ชื่อภาษาอังกฤษเจ๋งดีครับ Cosmic Princess Kaguya
เข้าใจง่าย
ก็เจ๋งดี